การให้อภัย ไม่ใช่เป็นการให้โอกาสผู้อื่นเท่านั้น แต่ เป็นการให้โอกาสตัวเราเอง เพื่อจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจ เพราะถูกไฟแห่งความโกรธเผา สวัสดีท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้ช่องสถานีมีบุญ นำเรื่องราวธรรมะหลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ฟังครับ ปัจจุบันชาวพุทธต่างสงสัย ว่ากรรมแก้ไขได้จริงไหม จริงๆแล้วเราเปลี่ยนกรรมที่ทำไปแล้วในอดีตไม่ได้ เพราะได้ทำเสร็จไปแล้ว แต่ถ้าถามต่อไปว่าเราสามารถแก้ไขได้ไหม ก็ตอบเลยว่าแก้ไขได้ ยกตัวอย่างการทำบาปเหมือนเติมเกลือ ทำบุญเหมือนเติมน้ำ ถ้าน้ำน้อยเกลือมากมันเค็ม วิบากกรรมก็ส่งผลแรง แต่ถ้าเราเติมบุญคือเติมน้ำลงไปทำให้เกลือมันเจือจาง ความเค็มมันก็ลดน้อยลง ทุกอย่างก็จะทุเลาเบาบาง ที่หนักก็จะผ่อนเป็นเบา ที่เบาก็จะหายไป เพราะฉะนั้นการแก้ไขวิบากกรรมในอดีตทำได้ด้วยการสร้างบุญนั่นเองครับ วิธีการแก้กรรม หากจะกล่าวถึงวิธีการปฏิบัติในการแก้กรรม ที่บอกไว้ว่าถ้าชีวิตหม่นหมองให้ถวายเทียน เพื่อที่ชีวิตจะได้สว่างไสว อย่างนี้คือดึงคำมาให้คล้องจองกัน แต่ความจริงความหม่นหมองนั้นอาจจะหม่นหมองจากหลายๆเรื่อง เช่น หม่นหมองจากความมีเงินน้อย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ที่ให้ข้าวเชื่อว่าให้กำลัง ผู้ที่ให้ผ้าคือให้วรรณะ คือทำให้ผิวพรรณดี ผู้ให้ประทีปโคมไฟ เชื่อว่าให้จักษุ ก็จะมีดวงตาดีดวงตาสวย ผู้ให้ที่อาศัย เชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้ให้ยานพาหนะ เชื่อว่าให้ความสุข ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ขอให้สร้างบุญเถิด หากเราเห็นว่าวัดขาดอะไรอยู่ หรือมีอะไรที่ควรถวายก็จงทำเถิด จะเกิดเป็นบุญมาอุปถัมภ์ค้ำชูเราทั้งนั้น ส่วนการถวายหนังสือธรรมะ จะทำให้เรามีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มีปัญญาดี ถ้าเราถวายหนังสือธรรมะ เป็นผลให้คนทั่วไปได้ศึกษาธรรมะ หรือเราให้ทุนการศึกษาแก่ผู้ยากจน ให้เขาได้มีโอกาสในการศึกษา ก็จะส่งผลให้เราฉลาด รวมทั้งผู้ที่ตั้งใจสวดมนต์ ทำภาวนา ฝึกเจริญสมาธิมากเข้าเข้า ก็จะส่งผลให้ฉลาดเช่นกัน สำหรับผู้ที่ผิดศีลข้อหนึ่ง ปาณาติปาตา หมายถึงการฆ่าสัตว์ ผลคือทำให้สุขภาพไม่ดี เจ็บป่วยบ่อย เกิดอุบัติเหตุ บั่นทอนชีวิต ให้อายุสั้น ส่วนผู้ที่ผิดศีลข้อสอง อทินนาทานา เช่น ขโมยของผู้อื่น ผลคือทำให้ถูกขโมยขึ้นบ้านบ่อย โดนโกงสารพัด เนื่องจากชาติก่อนไปเอาของเขาไว้ แต่ก็ใช่ว่าเจ้ากรรมนายเวรเดิมเข้ามาเอาของคืนเสมอไป อาจจะเป็นคนอื่นที่เกี่ยวข้องผูกพันกัน ก็เป็นได้ครับ วิบากกรรมของความตระหนี่ถี่เหนียว ในครั้งพุทธกาล มีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นขี้เหนียวมาก วิบากกรรมนี้ทำให้ตายแล้วไปเกิดเป็นลูกขอทานในครอบครัวยากจน ตั้งแต่เกิดมิหนำซ้ำพ่อลูกคนนี้มาเกิดอยู่ในท้องแม่ยังไม่ทันคลอด เมื่อออกไปเป็นขอทานก็มักจะไม่ได้อะไรกลับมา ลำบากกว่าเดิมมากมาย พ่อลูกเกิดมา ก็ยิ่งลำบากมากขึ้น จนสุดท้ายแม่ทนไม่ไหวบอกลูกว่า ลูกเอ๋ย แม่รักเจ้า แต่ไม่ว่าแม่จะพาลูกไปที่ใด ก็เกิดโชคร้ายตลอด ตอนนี้ลูกก็พอเดินได้ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว แม่จะเอากระเบื้องให้อันหนึ่ง แล้วลูกก็ออกไปขอทานช่วยเหลือตัวเองนะ เมื่อครั้งเด็กคนนี้ออกไปเร่ร่อนขอทาน ไม่ว่าจะเป็นไปถึงที่ใด ก็เกิดความขาดแคลนตลอด ทั้งนี้เกิดจากวิบากกรรมของความตระหนี่ถี่เหนียว บาทเดียวก็ไม่ให้ใคร แล้วมักเบียดเบียนเอาจากผู้อื่นเสมอ ผลถึงคราวจะไปขออะไรใครขอก็ไม่ได้ โบราณเรียกว่าคนกาลกินี คือรอบตัวเกิดความเสื่อมโทรมไปหมด ดังนั้นเราเองอย่าตระหนี่ถี่เหนียว ให้เอื้อเฟื้อเจือจูน หมั่นทำทาน ถึงมีน้อยเราก็แบ่งปันกันและกันครับ วิธีตัดกรรมตามหลักพระพุทธศาสนา เมื่อเรารู้หลักกรรมที่เกิดขึ้นว่า วิบากกรรมก่อเกิดจากสิ่งที่เราได้เคยทำไว้ในอดีต แล้วเกิดเป็นผลบาปอกุศลกรรม ที่ส่งเป็นผลวิบากทำให้ชีวิตพบแต่อุปสรรค จะแก้ไขก็ต้องเอาบุญแก้ เพราะฉะนั้นถึงคราวเราจะต้องการตัดกรรมหนักให้ถือหลักการได้สร้างบุญโดยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา แล้วขอให้เราอยู่ในบุญรักษากาย วาจา และใจของเราให้เกาะเกี่ยวอยู่ในบุญกุศลเท่านั้นเอง ท่านผู้ฟังครับ ประการที่สำคัญมักจะละเลยกันไปคือ อย่ามัวมุ่งคิดแต่ว่าเราจะไปแก้ไขวิบากกรรมในอดีตชาติได้อย่างไร แต่ที่สำคัญเราต้องระวังอย่าเผลอไปสร้างกรรมใหม่ในปัจจุบันด้วย อกุศล10อย่างที่ควรหลีกเลี่ยง ข้อ 1 ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทรมานสัตว์ ข้อ 2 ไม่ลักขโมย ไม่เบียดบังทรัพย์ของใคร ข้อ 3 ไม่เจ้าชู้ ผิดลูกเมียเขา ข้อ 4 ไม่พูดปด ข้อ 5 ไม่พูดจาส่อเสียด ยุยงทำให้คนอื่นแตกแยก ข้อ 6 ไม่พูดคำหยาบ พูดโจมตีผู้อื่น ท่านผู้ฟังครับ เมื่อการสมัยเปลี่ยนไป เทคโนโลยีพัฒนามากขึ้น คนเราจึงมีโอกาสที่จะพูดคำหยาบ โดยไม่โจมตีกับซึ่งหน้า เช่นการให้ความบนเว็บบอร์ดต่างๆ เช่นความเห็นท้ายข่าวในอินเทอร์เน็ต เมื่อพูดไปแล้วคนอื่นไม่รู้ว่าผู้พูดเป็นใคร เราจะพบว่าการแสดงความคิดเห็นต่างๆในโลกอินเทอร์เน็ตนั้น มักใช้สำนวนคำพูดที่ค่อนข้างแรงกว่าในโลกของความเป็นจริง เพราะเมื่อพิมพ์อะไรลงไป แล้วผู้พิมพ์เหมือนไม่ต้องรับผิดชอบ อยากจะด่าว่าใคร ก็ว่าได้เลย แม้กระนั้นกฎแห่งกรรมก็ยังส่งผลได้เสมอ เราอาจจะนึก ว่าไม่มีใครรู้ หรือนึกว่าไม่ต้องรับผลแห่งการกระทำของเรา แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรพ้นกฎแห่งกรรมไปได้ กฎแห่งกรรมนั้นศักดิ์สิทธิ์และน่ากลัว ยิ่งกว่ากฎหมายบ้านเมือง โดยเฉพาะถ้าผู้ฟังเกิดความเข้าใจผิด รับข่าวสารมาแล้วไม่ไตร่ตรองให้ดี นึกว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี แล้วไปผสมโรงว่าเขาทั้งที่จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเลย แต่ เราไปหลงเชื่อตามข่าวสารที่ได้มา แล้วมุ่งไปโจมตีเขาทั้งที่เรื่องราวนั้นไม่มีความเป็นจริง วิบากกรรมที่เกิดขึ้นหนักต่อเราเองด้วย ยิ่งถ้าประเด็นเกี่ยวข้องกับศาสนา เราไปตำหนิโจมตี วิจารณ์ผู้ทรงศีลเข้า สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือ วิบากกรรมที่หนักด้วย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ผู้ประทุษร้ายบุคคลผู้ที่ไม่ประทุษร้าย ผลแห่งวิบากย่อมกลับมาสู่ผู้กระทำเอง เหมือนคนเอาธุลี ทวนลม ไปเมื่อลมกำลังพัดมา เราเอาธุลีปาสวนลมไป ธุลีนั้นก็จะลอยปะทะหน้าเราเอง ผลวิบากกรรมนั้นน่ากลัวมาก คือตกมหานรกขุมที่สี่ มีหนอนปากเหล็ก มาไชในปากเรา หนีบจนเนื้อขาดหมด แล้วยังมีเหล็กไฟร้อนแรงตกลงมาใส่ ถ้ามาเกิดเป็นคนก็จะมีฟันเหยิน ฟันหลุด ฟันหัก มีกลิ่นปาก มีโรคในช่องปาก อีกทั้งยังมีวิบากกรรมที่น่ากลัวอีกมากมายที่รอเราอยู่ ข้อ 7 ไม่พูด เพ้อเจ้อ คือพูดไปเรื่อยเปื่อย ฟุ้งซ่าน ไร้สาระ ข้อ 8 ไม่โลภมากอยากได้ของผู้อื่น พอใจเฉพาะของตนเอง ข้อที่ 9 ไม่อาฆาตพยาบาท คิดร้าย คิดเบียดเบียน หรือคิดแค้นจองเวรผู้อื่น ข้อ 10 ไม่เห็นผิดจากทำนองคองธรรม ท่านผู้ฟังครับ การแก้กรรมและการสะเดาะเคราะห์ บทสรุปคือ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในอดีตได้ แต่ว่าสามารถแก้ไขกรรมเก่าได้ ด้วยการสร้างบุญ ส่วนในปัจจุบันนั้น เราไม่นึกตอกย้ำอดีตที่พลาด ลืมไปให้หมด นึกถึงแต่เรื่องดีๆ แล้วตั้งใจทำความดีอย่างเต็มที่ อะไรที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ทำอีกอย่างเด็ดขาด ถ้าทำได้อย่างนี้ ชีวิตเราก็จะมีความสุข มีความสว่างไสวไปในทิศทางเบื้องหน้า เรียกได้ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง กรรมที่ทำไปแล้วแม้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ว่าเราสามารถแก้ไขได้ ผ่อนหนักให้เป็นเบา ได้ด้วยการทำความดี เพื่อเจือจางบุญอกุศลให้เบาบางลง แล้วไม่ไปทำอะไรที่ผิดพลาดซ้ำอีก จะเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ทำให้เคราะห์เบาลงก็ได้ การสะเดาะเคราะห์ในความหมายนี้ถือว่าถูกต้อง แต่ถ้าจู่ๆไปสะเดาะเคราะห์ด้วยการเข้าพิธี ตัดนั่นตัดนี่ต่างๆ ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง เพราะตามหลักพระพุทธศาสนา การแก้กรรมคือ งดการทำบาป ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล ละชั่ว ทำความดี ทำใจให้ผ่องใส เหล่านี้จึงจะถือเป็นการแก้วิบากกรรมในอดีตที่ดีที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ อยู่กับปัจจุบันและเชื่อในอดีต พุทธศาสนิกชนหลายท่านเชื่อเพียงว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ส่วนอีกหลายท่านเชื่อเรื่องผลกรรมจากอดีต ซึ่งความคิดที่แตกต่างกัน ก็ถือว่าใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่ แต่เรารับรู้ว่าสิ่งที่เราเจอในปัจจุบันล้วนมีที่มาที่ไป หากเจออะไรร้ายๆ ก็ไม่ใช่เพราะว่าเราโชคร้าย แล้วมัวนั่งเศร้าหดหู่ใจ แต่ให้รู้ว่าเกิดจากเหตุในอดีตที่เราเคยทำไว้ไม่ดีนั่นเอง เมื่อรู้แล้วก็ไม่ควรพึ่งเฉย แก้ไขด้วยการตั้งใจทำความดีในปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วในขณะเดียวกัน อะไรที่ไม่ดีไม่ดี ก็ไม่ทำอีกอย่างเด็ดขาด นั่นคือการเข้าใจในอดีต แล้วก็ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่างนี้คือการเห็นถูกตลอดทั้งสาย แล้วดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องสมกับที่เป็นพุทธศาสนิกชนครับ ท่านผู้ฟังครับ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชน ผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิต ขอให้ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีมีบุญด้วยครับ และช่องสถานีมีบุญจะนำเรื่องราวธรรมะ หลักการใช้ชีวิตมาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง เพื่อเป็นทางสายบุญให้กับทุกท่านในวิดีโอตอนต่อไป สวัสดีครับ